เปิดไฟมาเลยนะฮะ สองศูนย์สอง ฮิตาชิ หมายเลขอะไรครับวันนี้ สี่ห้าสองหนึ่ง มาก่อนเวลาประมาณสองนาทีนะครับ
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดา
ถ้ามีตั๋วเราคงขึ้นไปนะฮะ
เที่ยวแรกขบวนที่สองศูนย์สองปลายทางสถานีกรุงเทพ มีตั๋วโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
มาถึงก่อนเวลานะครับ ประมาณสองนาที
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถธรรมดาขบวนสองศูนย์สอง
ตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบสี่นะครับ
โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีค่ะ
โอเค ตอนนี้ก็รอเวลาออกนะครับ ตอนนี้เพิ่งเจ็ดโมงห้าสิบสี่นะครับ อีกประมาณสองนาทีรถจะออก
เที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารทับกฤช บึงบรเพชร ปากน้ำโพ และนครสวรรค์
ออกได้ครับ
เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
สองศูนย์สอง ถ้านั่งเราคงทำคลิปรีวิวการเดินทางไปแล้ว นะครับ ฮิตาชิ สี่ห้าสองหนึ่ง นะฮะ